สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ thaiforexschool เว็บไซต์ของนักลงทุนยุคใหม่ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการถอนเงินกับ Instaforex นะครับ การถอนเงินกับ Instaforex นั้น ผู้ลงทุนสามารถถอนได้หลายหลายช่องทางด้วยกันนะครับ อย่างเช่นช่องทางแรกเนี่ยคือ Bank Card นะครับ แล้วก็ Bank Wire มี Mastercard ของ Instaforex นะครับ หรือว่าทาง PayPal ก็ได้ทาง Liberty Reserve ก็ได้ Web Money Money Booker นะครับ แล้วก็อีกหลาย ๆ ช่องทางนะครับ แต่ว่าทางเราเนี่ยจะทำวิธีการถอนเงินผ่านทาง Liberty Reserve ให้ดูนะครับเออเนี่ยเราจะเราก็ต้องไปที่เว็บของ thaiforexschool ก่อนนะครับ เมื่อเข้ามาที่เว็บของ thaiforexschool แล้ว เราก็ไปที่ Instaforex นะครับ คลิกที่ Instaforex เมื่อเข้ามาแล้วเนี่ยเราก็ล็อกอินตามปกตินะฮะนะครับ เราก็โอเค ก็ใส่รหัสตัวเองเข้าไปนะครับนะครับ ใส่บอกรหัสผิดพลาด เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ให้เราไปที่ option นี้นะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างครับ เราจะเจอกับหัวข้อ Financial Operation นะครับ ให้เลือก Money Withdrawal นะครับ คลิกเข้าไปครับ แล้วปุ๊บเขาก็จะถาม Payment System นะครับ เราจะถอนทางไหนนะครับ เราก็เลือก Liberty Reserve เลือก Liberty Reserve ยู เอส ดี พอเราสมัครเป็น ยู เอส ดี นะฮะ ทีนี้เนี่ยเขาก็จะใส่ Account ของเรามาให้ แล้วก็ใส่จำนวนที่เราต้องการถอนนะครับ ถอนออกหมดเลย เรากด continue ทีนี้เนี่ยเขาก็จะ list มาให้แล้วว่าเราใส่อะไรไปบ้าง account ของเราคืออะไร เราจะถอนเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้เขาถามว่าเมื่อเขาทำการถอนเงินเสร็จแล้วเขาจะแจ้งเราทางไหน ระหว่างให้เราส่งมาทางอีเมลหรือ เอส เอ็ม เอส เราก็เลือกอีเมลนะครับ เพราะว่า เอส เอ็ม เอส เนี่ยจะต้องเสีย ศูนย์จุดศูนย์ห้า เซนต์นะฮะ เสร็จแล้วตรงนี้ช่องนี้เขาก็จะถาม Account ของเราใน Liberty นะครับ ว่าเลขของเราคืออะไร ใส่เข้าไปช่องนี้ว่างได้นะครับ Pin Code Pin Code เนี่ยจะเป็นโค้ดที่เราได้มาตั้งแต่แรกที่กับที่เราสมัครนะครับ ตอนที่เราเปิดบัญชีครับ เราจะได้ Pin Code มาด้วย ให้เราเอา Pin Code ตรงนั้นมาใส่ตรงนี้นะฮะ เสร็จแล้วก็กด Send Request ครับ นี่แล้วก็รอนิดนึงนะครับ เมื่อ send request เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเขาจะขึ้นมาบอกว่าเขาจะทำการพิจารณา ก็คือใช้เวลานิดนึงครับ เพราะว่าวันที่ทำเนี่ยเป็นวันเสาร์ ก็อาจจะอาจจะช้าหน่อย แต่ถ้าเป็นวันธรรมดาก็คงจะไม่มีปัญหาอะไร นี่คือเขาบอกว่าวันเปิดทำการของเขาเนี่ย เวลากี่โมงถึงกี่โมงนะครับ อย่างนี้โบ Instaforex แสดงว่าไม่ทำงานวัน เสาร์และอาทิตย์นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่ถอนเงินวันเสาร์และอาทิตย์ก็จะต้องรอหน่อยนะฮะ เขาจะแจ้งรายละเอียดว่าคุณ ถอนจำนวนเท่านี้ เท่านี้ เท่านี้ เสร็จแล้วก็รอครับ เท่านี้แหละครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ การถอนเงินจาก Instaforex ครับสำหรับการถอนเงินกับ Instaforex ผมก็ขอจบวิดีโอนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ